สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FD Channel เรามาพบกันเป็นประจำ มาสรุปผลฟุตบอลทั่วไทย รวมถึงสุดตารางคะแนนทั้งไทยลีก1ไทยลีก2และไทยลีก3รวมถึงฟุตบอลไทยวีแมนลีกประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม ว่าแต่ละทีมที่ลงเล่นนั้นมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มากันที่ผลฟุตบอลลีกสูงสุดอย่างไทยลีก1กันก่อน เป็นเกมนัดที่ 28 ของฤดูกาลในเกมคู่วันอาทิตย์ ไล่เรียงไปตั้งแต่คู่เร็วสุดของวันคิกออฟเวลา 17:30 น.เป็นเกมในศึกหนีตายระหว่างทางด้านของ ChonburiFC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพีทีประจวบ FC
ได้ลงสนามนะครับ
นี่เจ็บไปร่วม2เดือนเลยนะครับนัดสุดท้ายตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาคมแล้วก็อีชันดงครับจิรพันธ์ซัดลูกนี้เอาต้องเซฟครับ
เยือนก่อนเลยนะครับจังหวะนี้ครับ ดูครับสมชัยส่งมาให้จิรพันธ์ครับแต่งหนึ่งจังหวะแล้วกดด้วยเท้าขวาครับมองประตูแล้วยิงบอลพุ่งได้ดีก็ตกพื้นด้วยครับแต่ว่าไปติด
พันเปิดลูกนี้โอ้โหเปิดแรงไหมครับนพดลดักได้ แล้วเบิ้ลต่อมามีจังหวะฟาวกันแล้วครับ ไม่แต่เหมือนคนทำฟาวจะเจ็บ
ดูครับนพดลเปิดมาแล้วจังหวะนี่ครับนี่ครับโอ้โห
โอ้โห
ตอนที่ยกเท้าครับของชนรงค์ครับ
ชานรงค์นี่
นี่ครับโดนเกี่ยวแล้วก็เท้าจังหวะเหวี่ยงขึ้นเนี่ยครับ
โอ้ยชานรงค์ต้องระวังนะครับแล้วดูครับงานงอกเลยครับ โอ้จะเดือดร้อนเอาครับจังหวะเล่นอันตรายแล้วก็ไปใส่หน้าของสหรัฐนะครับไม่มีความจำเป็นต้องไปทำลักษณะแบบนี้ครับชานรงค์
คุยกับชนรงค์ด้วยครับเอาครับดูเสร็จแล้วยังไงต่อครับ ไม่มีอะไรครับโชคดีไปครับ
โอ้โหถือว่ารอดตัวไป นูรุนคืนกลับมาครับชานรงค์ฝากไปแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
มาเป็น super save ของชัดชัยบุตร
นี่ครับเป็นประตูที่ถือว่าใกล้เคียงที่สุดนะครับของวีด้าในเกมนี้ครับบอลมันฉลับด้วยนะครับไปโดนประวีครับแล้วดูครับ
ได้ที่ปริญญา กลับไปนูรูนครับ 1-2 กับกสิทธิ์สวยมากแล้วเปิดเลี่ยนเข้ามาลูกนี้โอ้โห ก็ไม่ได้
ดูครับทำชิ่ง 1-2 แล้วสุดท้ายนูรุนเปิดเข้ามาโอ้โหนี่ถ้าช้า
ออกก็ไม่ยอมออกนะครับแถมมีคนเจ็บอีกหาครับแต่มุมประจวบเปิดมาลูกนี้ได้โขกด้วยโอ้โห
โอ้โห
เข้าชาร์จไม่ทันนะครับ
หม่งครับเช็ดมาครับแต่ว่าโรซ่ากระโดดไม่ถึงบอลนะครับบอลเลยไปอีกครับโอ้โหนี่ถ้าโดนบอลนี้น่าจะเป็นประตูได้นะครับแต่สุดท้ายนี่กระโดดแล้วไม่
พอครับประจวบ
ใช่ครับเป็นคดเตี้ยมานะครับเกมนอกบ้านนะครับ ก็ถือว่าเสมอ3ครับแพ้ไปเพียงแค่เกมเอา
เอาเปิดลูกนี้โอ้โห หมดเข้าบอลตัวเองไปเลยครับปวีตันทาเตมีโอ้โหลูกนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ไปพลาดครับโอ้ชลบุรีขึ้นนำ 1-0 ไปแล้วครับบอลยาวจากทางอีชันดงนะครับ
นี่ครับโอ้โห
โอ้ไปมงตัดหน้าทางวิลเลียนลีล่าครับ
ครับ ถ้าไม่หม่งก็มีโอกาสถึงวิลล่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะหม่งพยายามที่จะหม่ง
รุกนะครับทาง พีทีประจวบนะครับ เอาทิ้งยาวมาครับชลบุรีแฮร์ริสันไคออนอ้าวมีโดนดึงล้มในกรอบผู้ตัดสินให้จุดโทษครับ โอ้จังหวะของแอร์
ดูครับบอลยาวครับของเฉลิมพงษ์เกิดแก้วไคออนก็ปล่อยตกพื้นนะครับแล้ว ปิลาปซี่นี่ครับอ๋อไปเหนียวนิดนึงครับแล้วก็ปล่อยครับ ไคออนนี่รอจะ
รอดไม่รอดโอ้ผู้ตัดสินเหมือนขอไปดูครับโอ้โหเอาละ
ครับ
วันนี้นี่
นี่ครับ มือไปโดนตัวจริงๆครับแต่ว่ามัน
ไม่ดูครับจะยืนยันคำตัดสินด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้ครับโอ้นี่กลายเป็นเปลี่ยนคำตัดสินครับโอ้โหแล้วก็ยกเลิกใบเหลืองของแอนตอนที
โอ้โห
บอลออกไหมออกครับ
หาบอลไม่เจอครับตอนนี้ อ้าว
อ้าวลีล่าอ้าวอ้าวชัดชัยก็ไปเอาคืนอ้าวถ้าแบบนี้ดูทรงแล้วน่าจะเหลือทั้งคู่ครับ
<laughs> วิ่งแบบนี้
น่าจะเหลืองคู่เลยครับแบบนี้
ลีลาในโดนเหลืองแน่ๆนะครับเตะบอลทิ้งครับ
ส่วน โอ้วุ่นวายดีแท้ครับเกมนี้
โอ้
อย่างว่าครับเป็นเกมเดิมพันสูงนะครับ
ใช่ครับมามันครึ่งหลังนะครับ
เอาครับทิ้งยาวมาทิ้งยาวมาเอาปล่อยบอลตกแล้วจักริดได้ไหมตวัดมาลูกนี้จริงเอาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ตีเสมอ 1-1 ไม่มีธงด้วยครับ ซาเมลโรซ่าครับนาที 90+5 ครับโอ้พีทีประจวบตีเสมอได้เฉยเลยครับ
เอาจนได้ครับวิธีประจวบครับจากซามูเอลโรซ่าครับเป็นประตูที่7ของ
ตาม 4 เหมือนเดิมแต่เหลือเกมแค่2นัดดูตรงนี้ไม่ล้ำนะครับ พอไม่ล้ำเนี่ยทะลุมา
จะกริดนะครับ
จักริดตวัดมาโอ้โหแล้วตัวสำรองครับอภิชาติเด่นหมานครับคือสำรองมีเอี่ยวกันหมดครับตั้งแต่จักริดอภิชาติไขว้มาแล้ววิ่งมาแปรโล่งๆ
เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของเฉลิมพงษ์เกิดแก้ว Man of the Match ประจำเกมในคู่นี้กัน
เฉลิมพงศ์ครับ วันนี้ได้เป็น Man of the Match ก็มีคำถามจะถามนะครับว่า1คะแนนในวันนี้ถือว่าต่อลมหายใจในการหนีตกชั้นของชลบุรีไหมครับ
ก็จริงๆในเกมนี้เราหวัง3แต้มครับ วันนี้เราหวัง3แต้มแล้วก็ จริงๆต้องชมทางประจวบเลยครับเขาก็มาสู้ได้ดีแล้วก็ น้องๆของเราทุกคน ก็ เต็มที่อยู่เต็มที่แบบวันนี้ก็ แบบเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ก็สู้กันได้ดีทั้งสองทีมครับผม
อีก2นัดที่เหลือต้องพบกับเมืองทองและตราดถือว่าเป็นงานที่ยากของชลบุรีไหมครับ
ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรยากง่ายแล้วครับ ก็ ครับผมทุกเกมก็ทุกคนเต็มที่ครับครับ
1ประตูที่จากได้3คะแนนต้องมาเหลือแค่1คะแนนถือว่าผิดหวังไหมครับ
ก็ ผิดหวังกับคะแนนแล้วกันครับแต่ว่า ขอบคุณน้องๆครับที่ช่วยกันในวันนี้ครับแล้วก็หวังว่าในเกมอีก2เกมต่อไปจะช่วยกันแบบนี้ครับครับผม
ไหนๆก็ขอเสียงให้แฟนบอลชลบุรีเอาใจช่วยหน่อยครับ
ครับ ก็ ไม่มีอะไรครับก็อยากให้ไป ช่วยกันเชียร์ครับครับ แล้วก็ พวกเราก็ไม่มีอะไรจะเสียเหมือนกันครับ ก็สู้เต็มที่ทุกนัดครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
เรามาดูสถิติในเกมคู่นี้กัน เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นชลบุรีที่ทำได้ดีกว่าที่ 54-46% การจ่ายบอลก็เป็นชลบุรีที่ดีกว่าที่ 300 ครั้งสำเร็จ 236 ครั้ง ส่วนประจวบนั้นจ่ายบอลอยู่ที่ 248 ครั้งสำเร็จ 183 ครั้ง ส่วนโอกาสยิงนั้นเป็นประจวบที่ทำได้ดีกว่าที่ 10 ครั้งยิงตกกรอบ 3 ครั้ง ส่วนชลบุรีนั้นมีโอกาสยิง 9 ครั้งยิงตกกรอบ 4 ครั้งเตะมุมในเกมนี้เป็นชลบุรีที่ฝ่ายเตะมุมมากกว่าที่ 10-9 ครั้ง การฟาวล์เป็นชลบุรีที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ 17-15 ครั้ง ส่วนใบเหลืองในเกมนี้นั้นเป็นชลบุรีที่โดนมากกว่าที่ 4-2 ใบ มากันที่คู่ที่ 2 ของวันคิกออฟเวลา 18 นาฬิกาเป็นเกมในคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC
ทันด้วยครับสุภชัยเอาบอลลงมีเฉลิมศักดิ์บังอยู่เปิดเข้ามายังป่งครับเสาแรกไม่พ้นเอาชนกันอีกทีนึงบอลตกขึ้นมงเดียวคู่ชนคานครับ
ฝั่งท่าเรือมองว่ามีจากดิออนคูนะครับ ดูว่าโอ้โหไม่ล้ำหน้านะครับ นี่ยกมาแล้วก็ สวยมากครับ ต่อเนื่องมาเลย สุภชัยยกเข้ามาเนี่ยฟานบูโต๊ดปกไปทีนึงก่อนนะครับนี่ครับ โหไปกระแทกก่อนนะครับ
สุภชัยครับคล้องเข้าซ้าย ออกมาให้ศศลักษณ์ลองยัดเข้า ตรงนี้โอ้โหเข้าข้างหน้าต่างครับ
ศศลักษณ์ เนี่ยถ่ายมาซ้ายครับ จับ ยิงครับโอ้โหไม่ได้มองว่าจะเปิดด้วยนะครับ โอ้จะปัดไซด์ให้มันเข้า
บาลอส ไหลมาตรงนี้ซัดไก่เอ้าตรงนี้ไม่ฉลับแล้ววรชิตเลือกยิง
น่าจะมีธงนะครับ แล้วต้องดูบอลฉลับแล้วการออกตัวของวรชิตบุรีรัมย์ ดูเนี่ยครับโอ้โหขาของเข้าสิทธิ์ครับ เหมือนว่า จะมีขาของเข้าสิทธิ์นิดนึงนะครับที่ เนี่ยครับโอ้โหนี่ประตูขึ้นนำของการท่าเรือ มีโอกาสสูงมากนะครับแล้วก็จริงๆครับ
เจอตามจิ้มโดบรุชิบระอีกทีหนึ่งอย่ามาเข้าทางครับคีเมยอกให้ศศลักษณ์เข้าซ้ายศศลักษณ์แต่งหาจังหวะแล้วซัดลูกนี้ แม่ผ่านหน้าปากประตูครับ
โอ้โหกดซ้ายผ่านหน้าปากประตูไป ดูครับจับ แต่งทีอีกทีหนึ่งแล้วยิงโอ้โหน้ำหนักใช้ได้นะครับ แต่ทิศทางเนี่ยมันออกกรอบไปนิดนึงนะ
จังหวะเปิดของคิสเปมมงของสุภชัยอีกทีหนึ่งโอ้โห ตรงนี้ไม่ได้ครับตัวสุดท้ายน่าจะเป็นทางดูเกิลนะครับ
โอ้โหเหลือเชื่อเหมือนจะฟ้องว่าโดนดึง
โอ้โห
โอ้โห ดูอีกทีนะครับ สุภชัยมง แล้วโอ้โหไปดูกองนะครับ
เปิดเข้ามาได้บอลตรงนี้เอ้า1-1เลยครับโอ้โห
โอ้โห
กลายเป็นกิเมพิโซลี่นะครับตามทางฝั่งของบุรีรัมย์กลับเข้าสู่เกม
เนี่ยครับโอ้โหต้องรอทีเด็ดจากลูก set play โดยทีละ3ลูกแล้วครับดูธีรทร โอ้โหดูครับ เปิดจุดตรงนั้นเนี่ยมันจุดตกแล้วหนีตัวประกบมามงแบบเน่งๆเลยนะครับ
โอ้โหดูครับเอาธีรทรเปิดเอาเข้าจุดเดิมบอกอีกโอ้โห
โอ้โห
เนี่ยครับวนไปที่พิโซลี่อีกแล้วครับ
เนี่ย ถากเสาออกไปนะครับโอ้โหเนี่ยครับกดลงพื้นถากเสาไกลออก ดู ใกล้เคียง มากๆครับโอ้โหบอล
ของเควินดิรมรำครับเควินเปิดเข้ามาตรงนี้เอ้ากลายเป็นว่าเข้าประตูตัวเองครับโอ้โหบอลมันไปตกจุดกดดันแล้วไปโดนสุภชัยครับ
เนี่ยครับอย่างที่บอกว่าโอ้โหอันนี้เนี่ยผู้ชนะอาจจะต้องตัดสินสุภชัยเหลี่ยมไหนครับเนี่ยครับโอ้โหคือเขาเองเหมือนจะโดนบังด้วยครับบอลที่ตกลงมา เนี่ยครับโอ้โหทำให้ซี ห้อง VAR
อ้าว VAR ทักท้วงมานะครับ น่าจะเป็นฟิลิปเป้กับทางบิโซลี่นะครับ
ครับ แขนของฟิลิเป้ พยายามจะขึ้นไปโหม่งแล้วก็
นะครับเอาละครับ ดูเรียบร้อยนะครับ ก็เอาตามที่ VAR
นะครับ โอ้โหยังไม่ได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งครับ
เควินเปิดเอาเสาแรกครับตรงนี้มงออกมาแล้วได้แปะข้ามคานครับสุพนัน
ยังเหินข้ามคานออกไปยังจะปาให้มันไซส์เน้นๆนะครับ
ธีรทรเลือกเปิดเข้ามาโป่งทิ้งยังไม่พ้นตวัดยิงเอ้า ยังปัดได้ครับสมรยศ
ดูเตะมุมมามงมาโดนหลังนะครับ โอ้โหตวัดยิงลูกนี้
เรามาดูสถิติในเกมคู่นี้กัน เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นบุรีรัมย์ที่เหนือกว่าที่ 57 ต่อ 43% การจ่ายบอลก็เป็นบุรีรัมย์ที่จ่ายบอลเหนือกว่าที่ 510 ครั้งสำเร็จ 472 ครั้ง ส่วนการท่าเรือนั้นจ่ายบอลไปที่ 404 ครั้งสำเร็จ 344 ครั้ง โอกาสยิงเป็นการท่าเรือที่มีโอกาสยิงมากกว่าที่ 13 ครั้งยิงตัวกรอบ 3 ครั้ง ส่วนบุรีรัมย์นั้นมีโอกาสยิง 12 ครั้งยิงตัวกรอบ 2 ครั้ง เตะมุมในเกมนี้เป็นบุรีรัมย์เตะมุมมากกว่าที่ 8-3 ครั้ง การฟาวล์เป็นการท่าเรือที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ 11-6 ครั้ง ส่วนใบเหลืองในเกมนี้นั้นเป็นท่าเรือที่โดนฝั่งเดียวเลยที่ 2 ใบ มาต่อกันที่คู่สุดท้ายของวันคิกออฟเวลา 19 นาฬิกาเป็นเกมระหว่างแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของตราด FC
เดอร์
เปิดพุ่งเข้าไปโดนโมงสกัดมาแล้วก็ลูกนี้บรรจงยิงโอ้โหหลุดไปได้ยังไงครับ วันเดอร์ลุยส์ โอ้โห ยิงแล้วบอลมันลงพื้นกระดอนแรง
หมดเลยครับดูนี้ก่อนครับ เปิดมาเสาไกลจังหวะหม่งของธีรทรไม่ดีแล้วนะครับโอ้แต่จังหวะที่ยิงพยายามกดลงพื้นเพื่อจะหนีบล็อกนะครับ แล้วมันกระดอนแล้วข้ามคานไปเลยครับ ต้องชมทิตาวีด้วยครับ คือพยายามเข้ามาสกรีนเร็วทำให้ วันเดอร์ต้องยิงลักษณะแบบนี้ครับจะไปยิงยัดอัดเลยก็ยากครับกลัวติดบล็อก โอ้โหเฉียดขาด
ปล่อยให้มามูด มามูดก็ต้องหยอดออกไปทางด้านซ้ายทศวรรษ เล่นสั้นมาพีรพัฒน์หักมาแล้ววินเล่นบรรจงยิงโอ้โหชนคาน โอ้
มารับบอลต่อไม่ล้ำหน้าคราวนี้ cut back มาไม่มีใครประกบเลยครับโอ้แต่ต้องย้อนมายิงทำให้อาจจะยิงไม่ค่อยเต็มข้อเท่าไหร่นะครับ จังหวะจ่ายแล้วหักข้อนี้ครับโอ้โหต้องชม อากิออโดเลยครับที่เข้ามา พุ่งบล็อกได้ทันเวลาเลยนะครับ วิถีในการยิงจริงก็ น่าจะเข้ากรอบด้วยครับ
ไม่ชัดแต่ ภาพขวานี่ชัดกว่าแต่ทางซ้ายนี่ใกล้กว่านะครับ
ครับ
มาดูฝั่งไหนครับเพื่อศิลป์ เป่าให้เป็นจุดโทษครับ แขนเนี่ยมันกลางออกมานะครับจังหวะที่ทางฝั่งของอากินาโดนี่ล้มลงไป ทำสมาธิ สัญญาณนกหวีดมา วินเล่นซอยมาแล้วซัดเปี้ยงเดียวไปคนละทางครับ 1-0 ครับ เอาครับแบงคอกได้ประตูที่ต้องการแล้วในนาทีที่ 33 นะครับ 1-0
และเป็น6เกมนะครับมายิงเกมนี้น่าจะคลายความกดดันไปได้เยอะเลยครับเลือกยิงนิ่งมากนะครับ ค่อยๆวิ่งมานะครับแล้วก็ปาไป เลือกซ้ายมือตัวเองครับไทยพิชา จังหวะพุ่งไปก่อนนะครับไปคนละทางเลย อย่าได้สะใจ
เตะมุมโดยธนาเศรษฐ์ เปิดโด่งๆมาลูกนี้มงแล้วก็โอ้โหมันไปฉลับใคร มันทำให้บอลเนี่ยมันไม่มีน้ำหนักเลยนะครับ
ดูเปิดเตะมุมมาครับ ขึ้นเทค แล้วนี่ครับ
โอ้โดน แต่ว่าก็ต้องดูครับว่ามีน้ำหนักจะเป็นจุดโทษหรือว่าแต่โดนนะโดนนะครับ นี่ครับ มันทำให้บอลมันหยุด ให้ปฏิวัติเนี่ย สันติภาพประวัติคืนกลับไปครับ ทัศพิชาเอาลื่นโอ้โหเอาแล้วครับเข้าทางวินเล่นซัด เรียบร้อยเลยครับ 2-0 โอ้โห ทัศพิชาไปลื่นนะครับแล้วก็จังหวะนี้บอลมันไปเข้าทางวินเล่น
ถือว่าสำคัญมากนะครับ เหมือนไม่มีอะไรครับบอลย้อนหลังมาปกติเลยครับ ค่อยๆกระดอนมาแล้วไปเหยียบบอลครับเรากลายเป็นว่า เสียจังหวะไปครับ บอลเปิดมาจริงๆตรงนี้ก็เปิดไม่ค่อยดีด้วยนะครับพิชาพยายามจะเกี่ยวเล่นต่อแล้วไปเหยียบปุ๊บสุดท้ายเตะมาแล้วกลายเป็นเข้าทางวิลเลมโมต้าก็เลือกยิงนิ่มๆเข้าไปนะครับเนี่ยใบชาแลบวันเดอร์ที่ไป pressing ด้วยครับแล้วมาเข้าทาง โหจริง
ตัวไกลมีเติมกฤษดาแต่มาเอาครับให้มาได้แล้วกฤษ ดาขวาซัดลูกนี้ติดเซฟครับของทัพพิชา
หลังบ้านเปิดเลยครับให้มาเนี่ยโล่งครับแต่จังหวะยิงยังจะเล่นที่เสาแรกนะครับกฤษดา แทบไปตรงตัว
วิลเล่นฝากมาทำชิ่งกันมาวิลเล่นเอาครับมามุดหลุดมาสายแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ3-0ครับนาทีที่78มามูดเอดนะครับทำประตูให้แบงคอกหนีห่าง
จังหวะที่เล่นกันตรงจังหวะให้มาก่อนครับตรงนี้ วิลเลนโมต้าเล่น 1-2 กันมาแล้วดูครับเปิดเลยครับ แบ็คขวาลอยนะครับ อย่างทางธนาเศรษฐสุจริตครับทำให้อาเกียโดเองก็ฉีกมาช่วยไม่ทันครับโหแล้วอัดบอล
ลุงรัตให้มามูด เอาไหมเอาไหมหยอดเข้ามาวิลเลนเรียบร้อยครับ4-0โอ้โหแฮตทริกครับของวิลเลนโมต้า
นาที 83 นะครับ แบบนี้แทบจะจบ 100% เลยครับ
มันกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันพังทลายหมด
ดูช็อตนี้ก่อนครับ มามูด เปิดมา ช็อตนี้
ก็ต้องเช็คดูนะครับว่า
ครับ
<coughs> ล้ำหรือไม่ล้ำ
ก็ ดูยากนะครับถ้าดูจากมุมเมื่อสักครู่ครับ
ครับ กันตพลให้มาอดิศักดิ์เอามา อดิศักดิ์แต่งมาเข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหปัดชนเสาแล้วก็รุ่งรัตน์ยิงอีกทีนึงก็ 5-0 เลยครับ โอ้โหรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกครับ เก็บตกแล้วซ้ำได้เฉียบ
นะครับ ดูจังหวะที่กันพลให้มานะครับ สองสำรอง ตรงนี้เล่นด้วยกันแล้วจังหวะยิงมาเนี่ยปัดมาไม่พ้นนะครับลุงรัตจมูกไวจริงๆครับพอได้บอลปุ๊บเนี่ย ลากมาซัดต่อเลยครับ ปัดมาวิ่งเข้าหาบอลแล้วจับจังหวะแรกยิงมุมแคบเข้าไปเลยครับโอ้โห
เรามาดู stat ในเกมคู่นี้กัน เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็น BU ที่ทำได้ดีกว่าที่ 64 ต่อ 36%การจ่ายบอลก็เป็น BU ที่ดีกว่าที่ 533 ครั้งสำเร็จ 485 ครั้ง ส่วนตราดนั้นจ่ายบอลอยู่ที่ 284 ครั้งสำเร็จ 232 ครั้ง โอกาสยิงเป็น BU ที่มีโอกาสยิงมากกว่าที่ 25 ครั้งยิงตรงกรอบ 12 ครั้ง ส่วนตราดนั้นมีโอกาสยิง 9 ครั้งยิงตรงกรอบ 2 ครั้ง เตะมุมในเกมนี้นั้นเป็น BU ที่มีโอกาสเตะมุมมากกว่าที่ 4 ต่อ 3 ครั้ง การฟาวล์ในเกมนี้เป็น BU ที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ 10 ต่อ 9 ครั้ง ใบเหลืองในเกมนี้เป็นตราดที่โดนมากกว่าที่ 4 ต่อ 2 ใบ เรามาสู่ตารางคะแนนในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกกันจ่าฝูงเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี 63 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นแบงคอกยูไนเต็ดมี 58 คะแนน ซึ่งนัดถัดไปนั้นถ้าเกิดว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสามารถบุกไปเอาชนะอุทัยธานี FC ได้ หรือแบงคอกยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะโปลิศเทโร FC ไม่ได้พลพรรคปราสาทสายฟ้าจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ทันที ตามด้วยการท่าเรือ FC อันดับที่ 3 มี 53 คะแนนอันดับที่ 4 BGPathumUnited มี 48 คะแนน อันดับที่ 5 เป็นเมืองทองยูไนเต็ดมี 46 คะแนน อันดับที่ 6 เป็นราชบุรี FC มี 35 คะแนน ข้ามมาที่โซนท้ายตาราง ChonburiFC อยู่อันดับที่ 14 มี 27 คะแนน อันดับที่ 15 เป็นตราด FC มี 25 คะแนน และโปลิศเทโร FC อยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี 25 คะแนนเท่ากับตราด FC แต่ลูกเสียนั้นตราด FC ดีกว่า ซึ่งในคู่มันเดย์ไนท์ที่เหลือในสัปดาห์นี้นั้น ถ้าเกิดว่าลำพูนวอริเออร์เก็บคะแนนจากอุทัยธานี FC เพิ่มได้โปลิศเทโร FC จะตกชั้นอย่างเป็นทางการโดยทันที มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีก 1 อันดับที่ 1 เป็นวิลเลียมมอต้าจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป 19 ประตู อันดับที่ 2 เป็นสุภาเจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไป 17 ประตู อันดับที่ 3 ริคาโดซานโตสจากอุทัยธานี FC ทำไป 16 ประตู อันดับที่ 4 วิลเลียมป๊อปจากเมืองทองยูไนเต็ดทำไป 15 ประตู อันดับที่ 5 เป็นวิลเลียมลีลาจากชลบุรี FC และจองอูกึนจากพีทีประจวบ FC ทำไป 14 ประตู อันดับที่ 7 เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ FC และเกียเม่ปิโซลี่จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไป 13 ประตูเท่ากัน มาที่แอสซิสต์ของศึกไทยลีก 1 อันดับที่ 1 เป็นประเมศอาจวิไลจากเมืองทองยูไนเต็ด รัสเซลี่จากการท่าเรือ FC ธีรทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และมามุดเอสจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป 9 แอสซิสต์เท่ากัน อันดับที่ 4 เป็นวิเทพป้อมพันธ์จากแบงคอกยูไนเต็ดเซลองเกียวจากขอนแก่นยูไนเต็ด ธนาเศรษฐ์สุจริตจากตราด FC ทำไป 7 แอสซิสต์ตามมาด้วยทางด้านของสุเวชเดชจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโมฮัมเหม็ดออสมันจากลำพูนวอริเออร์ เบเนอร์อัลเวสจากขอนแก่นยูไนเต็ด จอห์นบาโจจากสุโขทัย FC วิลเลียมมอต้าจากแบงคอกยูไนเต็ด และเฟรดดี้เอเวอเรสจาก BGPathumUnited ทำไป 6 แอสซิสต์เท่ากัน มาดูในส่วนของคลีนชีตอันดับที่ 1 ศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป 12 คลีนชีตอันดับที่ 3 เป็นสรนนท์อนุอินจากเชียงรายยูไนเต็ดทำไป 9 คลีนชีตอันดับที่ 4 เป็นกำพลปฐมอาหกุลจากราชบุรี FC ชัดชัยบุตรพรหมจากพีทีประจวบ FC สมพรยศจากการท่าเรือ FC ทำไป 8 คลีนชีตอันดับที่ 7 เป็นจิวัฒน์วังคพันธ์จากขอนแก่นยูไนเต็ดและกิติพันธ์แสนสุขจากสุโขทัย FC ทำไป 6 คลีนชีต เรามากันที่ผลฟุตบอลไทยลีก 2 กันบ้าง เป็นเกมในรอบเพย์ออฟเลื่อนชั้นสู่ฟุตบอลไทยลีก 1 รอบรองชนะเลิศเลกที่ 2 คิกออฟเวลา 18 นาฬิกา เป็นเกมระหว่างระยอง FC ทีมอันดับที่ 3 ของตารางเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอยุธยายูไนเต็ดทีมอันดับที่ 6 ของตาราง โดยนัดแรกนั้นเป็นอยุธยายูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะได้ก่อน 2-1
กลับมาที่ระยองอีกครั้งหนึ่ง เตะมุมครับเปิดลูกนี้บอลโค้งแล้ว 1-0 ครับได้ประตูขึ้นนำแล้วระยอง FC จากชูดาป้า
โอ้โหแล้วเป็นสกอร์ที่ต้องการครับแล้วก็เป็นเจ้าไปหาคนเดิมครับเทียโก้ชูลป้า หลังจากที่ระยอง FC เนี่ยบุกกดดันอยู่นานนะครับแล้วเปรียบนะครับ ดูกันอีกครั้งครับลูกเปิดของกายาโดครับโอ้โหนี่ขึ้นมาโฉบ ส่วนสูงนี่มากกว่าใครครับตรงนั้นนี่ผู้เล่นสีแดงนี่โอ้โห 4-5 คนนะครับ ไม่ถึงบอลครับเป็นชูลป้าจะถึงบอลก่อนครับ
โอ้แล้วป้องกันยากด้วยนะครับลูกเปิดของราฟาเอล
ครับ
กายาโดได้โค้งเข้าหาประตูเห็นเลยครับ นี่แหละครับราฟาเอล กายาโด แล้วเหลี่ยม เปิดมากกว่าจังหวะเตะมุมด้วยนะครับโอกาสที่จะโค้งเข้าหาประตูได้เลยเหมือนกันครับ แล้วติดเซฟแล้วยิงอีกที 2-0 เลยครับโอ้โหจากชุลป้าเจ้าเก่านี่แหละครับ
โอ้โหต้องบอกว่า เป็นคนเดิมนะครับเทียโก้ชูลป้า นี่ครับ
ลูกเล่นของราฟาเอล กายาโดดูครับจังหวะยิงนะครับลูกนี้ครับยิงไปแล้วปัดออกมาแล้วโดนซ้ำเนี่ยครับ
เหลี่ยมวิถีนี้เข้าหาประตูอยู่แล้วครับลูกยิงของกายาโดนะครับคือตัดสินใจยิงนะครับ ปัดมาปุ๊บแล้วก็เจอ ชูลป้านี่
ของ ชยธร มุซาซาโนะทำทางไปแล้วนะครับชยธรยังไม่ให้เปิดโค้งเข้าไปวัดในกรอบแล้วได้มงตั้งตรงนี้มีโอกาสได้ยิงไล่ไปแล้วครับ1-2จากเจ้าเปาโลครับ
โอ้นี่ครับการแก้เกมของอยุธยาเป็นผลนะครับส่งเจ้าปอโลลงมาครับแล้วก็สุดท้ายเจ้าตัวเป็นคนทำประตูได้นะครับเอาครับประตูที่ต้องการของทีมเยือนมาแล้วระยองเนี่ยประตูที่3ไม่มาครับแล้วก็ ด้วยรูปเกมเนี่ยยังไงอยุธยาก็ต้องเปิดเกมรุกอยู่แล้วครับ บอลของเชยทร ให้อังเดร ดูเรเต้มงกลับมาเจ้าปอโลชาร์จเข้าไปครับ
ให้บอลมาที่อังเดลุยไลเต้มาได้ต่อลูกนี้โดนดึงครับ เป็นคาตาโนะฮิโรมิชิเสี่ยงมากนะครับเหลืองไปแล้ว
แล้วบรรดาทีมสตาฟของ อยุธยา พยายามจะเข้าไปถามผู้ตัดสินนะครับ อังเดร ดูเรเต้นี่วิ่งไปหา ผู้ช่วยผู้ตัดสินก่อนเลยครับ
เรียกคาตาโนะหรือเปล่าครับ
ครับ
เข้าหาประตูได้เนี่ยครับยังไงก็ไม่รอดนะครับอาจจะเป็นแดงโดยตรงโดยด้วยซ้ำนะครับ
ครับนี่ครับ
อาจจะไม่ใช่2เหลืองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอยืนยันจากผู้ตัดสินอีกทีนะครับ
สถานการณ์ของระยองจะเสียเปรียบ ตัวผู้เล่นคือจังหวะที่ทิศทางการวิ่งของอังเดร ดูเรเต้เนี่ยเข้าเหลี่ยมหาประตูนะครับแล้วก็คาตาโนะเป็นผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับ
แล้วดูยุทธพงศ์ศรีละคร
ครับ
กัปตันทีมอยุธยาเคยเล่นกับคาตาโนะโดนเจ้าบโลฉกเหมือนกัน บอลยาวของระยองครับเปิดขึ้นมา เปิดมาถึงอนุสิทธิ์เติมมีแล้วไม่กล้าเล่นนะครับอนุสิทธิ์อ้าวแล้วเกี่ยวลูกนี้ของเจษฎาบาชาลีเรียบร้อยเลยครับโอ้โหตีเสมอ 2-2 สกอร์รวมกลายเป็นว่าพลิกขึ้นนำ 4-3 ครับ
โอ้นี่เป็นหลาย story เหลือเกินครับเกมนี้ครับจังหวะนพคุณครับตัดสินใจออกบอลแล้วดูครับคือปล่อยกันหมดนะครับอนุสิทธิ์โหม่งก็ไม่ดีครับชูป้าใช้ความใหญ่แล้วนี่ครับจมูกไวมากครับเลือกดีทีเดียวครับเพราะจังหวะที่อนุสิทธิ์เนี่ยออกมาแล้วครับ ก็นับว่าเป็น assist ของชูป้าด้วย
บังบอลแล้วเปิดให้กับเรียวมาอิโตะใช้ความเร็วครับแล้วได้ด้วยนะครับ อิโตะ ด่วนกับยุทธพงศ์ศรีละครครับเรียวมาอิโตะโยกอยู่โยกแล้วเผาเวลาไปได้ด้วยแล้วให้มาตรงนี้เปิดพื้นที่ให้กับเจษฎาบาชลีเจษฎาเข้าขวาเข้าขวาแล้วยิงเลยแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห4-1จบได้อย่างคมกริบเลยครับเจษฎาบาชาลี
โอ้โหเป็นฮีโร่ของระยองแล้วก็ อนุสิทธิ์เติมมีก็ถือว่ามีความผิดพลาดด้วยครับจังหวะนี้ครับนี่ครับไปเหมือนจะไปกาดจังหวะบอลตกนี่ผิดจังหวะนะครับ นี่ครับเจ้าตัว รู้เลยครับแบบนี้รับไปเต็มๆด้วยครับ
ลูกตกแล้วพุ่งแรงมากเลยครับ
ครับ
จบเกมระยอง FC เปิดบ้านเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ 4-1 รวมผล2นัดระยอง FC ผ่านเข้ารอบด้วยสกอร์รวม 5-3 ผ่านเข้าชิงชนะเลิศชิงตั๋วเลื่อนชั้นขึ้นสู่ศึกไทยลีก 1 ไปพบกับนครศรียูไนเต็ดโดยจะเล่นที่บ้านของนครศรียูไนเต็ดก่อนในวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคมและเล่นที่บ้านของระยอง FC ในวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทย ไทยลีก 1 ไทยลีก 2 และไทยลีก 3 และฟุตบอลไทยวิเมนลีกประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม ทุกคู่ทุกสนามนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็ลืมสมัครแพ็กเกจบอลไทย 59 บาทต่อเดือน 199 บาทต่อฤดูกาลพร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท สมัครและไปร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆด้วยกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยเห็นไรก็พิมพ์มาบอกที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ